สวัสดีครับคนที่เกิดราศีลัคนาราศีสิงห์นะครับในช่วงเดือนมิถุนายนนะครับถือว่าในช่วงนี้ครับคุณเป็นคนที่มีความมุมานะนะฮะค่อนข้างที่จะเยอะครับเพราะว่าในหลักโหราศาสตร์นะครับดาวประจำตัวของท่านนะฮะคือดาวพระอาทิตย์ครับตอนนี้เนี่ยโคจรครับอยู่ในภพกัมมะกัมมะแปลว่าการงานหรือกิจกรรมครับแปลว่าชาวราศีลัคนาราศีสิงห์เนี่ยมีมุมที่จะมีกิจกรรมนะ ทำเยอะแยะมากมายนะมีมุมของเขาเรียกความสันทนาการเยอะแยะมากมายเช่นอาจจะเป็นเรื่องของการงานก็ได้นะฮะอาจจะเป็นเรื่องของการท่องเที่ยวก็ได้นะวางแผนเลย วันนี้ เดือนนี้วันนี้ฉันจะไปทะเลนะจะไปภูเขานะจะไปต่างประเทศบางคนบอกอาจารย์อยู่ต่างประเทศทำงานต่างประเทศนะอยากที่จะกลับบ้านเก่าไม่ได้ตายนะคุณนะกลับบ้านเก่านะก็หมายถึงว่ากลับมานะเยี่ยมญาติพี่น้องอย่างนี้เป็นต้นนะฮะเป็นมุมที่ดีครับเพราะฉะนั้นแปลว่ามีมุมของการที่สันทนาการนะฮะสู่โลกกว้างเนื้อหามุมมองอะไรใหม่ๆให้กับชีวิตนะเติมเต็มชีวิตที่ดีมากกว่าเดิมนะครับบางคนบอกอาจารย์ทำงานหนักเหลือเกินในช่วงที่ผ่านมาอ่ะไม่ได้ลาพักร้อนเลยนะในช่วงนะครึ่งปีแรกนะครับนะจะใกล้ครึ่งปีหลังแล้วปุ๊บเนี่ยนะจังหวะตอนนี้นะฮะก็เหมาะในเรื่องเกี่ยวกับ การลาพักร้อนนะจริงๆต้องบอกว่าลาพักฝน นะครับนะก็เป็นมุมที่ดีไปชื่นชมธรรมชาตินะเป็น เสริมพลังงานบวกให้กับตัวคุณเองเป็นแบบนั้นนะครับแต่ส่วนบอกอาจารย์ไม่ลาพักร้อนน่ะอยากที่จะทำงานงานมันจะดีหรือเปล่านะครับ จังหวะตอนนี้เนี่ยดาวเกี่ยวกับงานของท่านนะฮะภาษาหมอดูเนี่ยเขาเรียกว่าดาวกัมมะเนี่ยกัมมะว่าการงานนะดาวการงานของท่านเนี่ยโคจรครับอยู่ในภพอะไรมรณะนะมรณะเนี่ยในภาษาหมอดูเนี่ยมันก็แปลว่าจุกจิกเนี่ยในช่วงก่อนหน้านี้แต่พอหลังจากมิถุนายนไปเนี่ยดาวการงานอยู่ในภพสุภะก็มีความเจริญก้าวหน้าแต่ว่ายังดีแบบไม่เต็มร้อยค่อยดีนะค่อยเป็นค่อยไปครับผมเป็นแบบนี้นะครับส่วนเรื่องของนะฮะ เรื่องของการเงินนะครับในหลักโหราศาสตร์นะครับดาวเกี่ยวกับการเงินของท่านนะฮะก็มีมุมของการหนึ่งเอาเงินไปลงทุนเพิ่มนะไปซื้อตราสารหนี้ไปซื้อทองคำอะไรก็ว่ากันไปนะฮะก็เป็นมุมที่ดีหรือใช้จ่ายเพื่อความสุขของตัวเองนะฮะอย่างที่อาจารย์บอกตอนต้นคลิปนะฮะการท่องเที่ยวการเดินทางทำไปเถอะครับผมเป็นมุมที่ดีอย่างแน่นอนครับส่วนเรื่องของความรักครับอาจจะมีเรื่องอะไรจุกจิกไม่สบายใจบ้างนะขิงก็ราคาก็แรงใช้คำนี้ครับเพราะฉะนั้นนะฮะทำใจร่มๆนะให้อภัยจะเป็นการที่ดีแต่สมมุติว่าถ้าคุณนั้นมีทิฐินะฮะจะทำให้คุณนั้นมีปัญหาในเรื่องเกี่ยวกับการใช้ชีวิตคู่ในช่วงปัจจุบันนี้ต้องระวังไว้นะครับเอาละฮะนี่คือส่วนของคำพยากรณ์นะฮะอยากรู้เรื่องราวเกี่ยวกับ